ใช่อ่ะทุกคนค่ะ
ขนมโมจิซื้อกี่กล่องจะได้ส่งฟรีคะ ไม่
โมจิ
ขนมโมจิต้องสั่งกี่กล่องถึงจะส่งฟรี
สามกล่อง
สามกล่องส่งฟรีนะคะกดสามกล่องได้เลยเอาไปแบ่งกินกับคนข้างบ้าน
นี่กินคนเดียวหมดนะกล่องนึงอะ ชิวๆเลยอะนั่งหยิบโซยโซยหมดเลยเอานี่พูดเรื่องจริงอยู่แล้ว
โอเค
เรื่องกินขอให้บอก <laughs> ทุกคนค่ะถ้าใครอยากให้เราสองคนนะคะมาทำคลิปกินหม่าล่าผัดแห้งจึ้งๆใช่ทุกคนต้องกดตะกร้าก่อนตอนนี้เรามีอยู่แค่หกสิบห่อเท่านั้นนะคะสำหรับในส่วนของหม่าล่าผัดแห้งหกสิบห่อหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ทุกคนต้องกดตะกร้าก่อน
ลดราคาเวอร์
ราคาดีมากเพราะว่ากินได้ทั้งบ้านเลยนะคะถุงเนี้ย
ใช่แล้ว ให้ตายเหอะพนันได้เลยยังไงก็กินไม่หมดเราอะสองอันเนี้ย
เราอะทำกินสองครั้งเราไม่เคยกินกินหมดเลยสักครั้งเดียวนะคะเพราะว่าเขาให้เครื่องเยอะมาก
ไม่หมด ใช่ค่ะรสชาติถูกใจ บอกเลย
รอแม็กรอก่อนนะมาแล้ว
กดให้ทุกครั้งที่มีเว็บมาขายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะน่ารักมากอ่ะทุกคนรีบกดตะกร้าโมจิอร่อยมากแป้งนมนมใช่เคยกินยัง
อุ้ย เหมือนจะเคยชิมอยู่นะแต่ไม่เคยยังไม่ได้เคยได้กลับไป
เนี่ย อร่อย
โมจิ
โมจิอร่อยมากโมจิมังกรทอง
อืมกดกดอยากดูคลิป
นี่รีบกดเลยถ้างั้นอยากดูคลิป
ต้อง นี่ค่ะเองเป็นคนทำ
ใช่แต่ว่าอุ้มเป็นคนทำนะอุ้มทำได้แต่ว่าทุกคนช่วยกดด้วยนะคะเรามีแค่หกสิบห่อเอง
ใช่เอาไปให้หมดเลย
หลับหูหลับตากดหน่อยได้ไหม
อ่ะกดกดให้หมดแล้วพอหกสิบห่อ
จริง เอออ่ะเอาไปให้หมดหกสิบ
อ๋อ
อ่าให้ให้โซเอาไป
ห่อ
นี่
ขอหม่าล่าโซเอาหน่อยค่ะหนึ่งพันกว่าคนที่ดูอยู่ตอนนี้กดไป
คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟคลิปหม่าล่าผัดแห้งนี่ว่าอร่อยมันต้องเป็น feel เหมือนดักกะบี้แน่เลยอะเคยกินปะ
คืออะไรวะ
แบบไออาหารเกาหลีดักกะบี้ที่แบบเวลาเหมือนแบบที่เขาผัดผัดเป็นสีแดงๆอะ
นึกออก อ่าอ่าอ่า
นี่ว่าต้องเป็น feel นั้นแน่เลยอะ
อยากกินแล้วอะหิว
คือทุกครั้งที่ออกมาอยู่ที่นี่หิวเสมอหิวอะไรนักหนาก็ไม่รู้
เออไม่รู้ทำไมอ่ะเวลามานั่งอยู่ในห้องเนี้ยมันรู้สึกหิวข้าวมากเหมือนมันดูดพลังงานเราอ่ะทุกคน
ถ้าอย่างนั้นอุ๊ยขยับแล้วทุกคนค่ะ
<laughs> เร็วเร็วเร็ว
วันนี้นะคะในส่วนของตัวหม่าล่าผัดแห้งเรามีแค่หกสิบ
อือหือ
หกสิบห่อเท่านั้นนะคะบอสบอกแล้วว่าเดี๋ยวหมดอันนี้
แล้วเดี๋ยวจะไปละ
ไปละ
เดี๋ยวให้สแน็คกับพัชชาเข้ามารับช่วงต่อนะคะใครที่รอสแน็คกับพัชชาอยู่รอแป๊บเดียวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราพวกเราจะผัดมือกันแล้วแต่ว่าขอเอาหม่าล่าผัดแห้งให้หมดก่อน
พัชชา ให้หมดก่อน ได้ไหม
หนึ่งหนึ่งพันกว่าคนที่ดูอยู่ตอนนี้ขอคนละหนึ่งออเดอร์
นี่ไงเขาบอกเคยเห็นหรอ
ฮะ
ฮะ
เหลืออีกห้าสิบกว่าห่อพระเจ้า
ห้าสิบ พระเจ้าช่วยกล้วยตากนะคะ เคยเห็นน้องอุ้มกินโมจิสั่งหลายรอบถูกต้องมากโมจิก็อร่อย คุณพี่ขาไหนๆเคยเห็นหนูกินโมจิแล้วสั่ง ลองเป็นในส่วนของอันนี้ไหมถึงจะยังไม่เคยกินแต่เดี๋ยวกินให้ดูแน่นอน
เดี๋ยวจะไปกินให้ดูนะคะ
ใช่ ถ้าแต่ว่าเชื่อไหมว่าคือหลายๆ
เมื่อไหร่ไม่ใช่เขารอเราทำ
คนเขาบอกนะ บอกว่าเราสองคนดูเป็นคนกินข้าวอร่อย
แน่นอน
หรือเราทำช่องกิน <laughs> ก็ทำบ่อยอยู่
ก็ถ้าทำในช่องตัวเองอยู่ประจำนะคะ
เออ อ่ะ ทุกคนค่ะ ถ้าใครอยากให้อยากเห็นเราสองคนกินนะคะ เดี๋ยวช่วยกดไปด้วย แล้วเดี๋ยวทำกินพร้อมๆกันก็ได้
เดี๋ยวไปทำคลิปเดี๋ยวไปทำคลิปรีวิวหม่าล่าแห้งให้
ใช่ แล้วจะติดใจ แล้วบางทีแบบถ้าไม่ซื้อไปตุนไว้ก่อนอย่างเงี้ย มันหมดแล้วตอนที่เราทำกินอยากกินขึ้นมาซื้อไม่ได้เด้อ
จริงจ้า
จริงเจ้าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองซื้อนะ กดโมจิแล้วนะ ขอบคุณค่ะมินี่น่ารักมาก
เออทุกคนกดอันที่ตัวเองอยากกินได้เลยนะ
อุ้ย
ไม่บังคับว่าต้องกดหม่าล่าอย่างเดียวใครอยากอยากซื้ออะไรก็กดอันนั้นได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็ซื้อติดไว้ด้วยก็ได้ อาทิเช่นเดี๋ยวยกตัวอย่างแบบเฮ้ยกดโมจิ เฮ้ยเฮ้ยหมาล่าลองกดเผื่อๆไว้
อืม สั่งครีมกันแดดแล้วขอบคุณค่ะนี่ไงกดหม่าล่าแล้วน่ารักมากเอาไปกินอร่อยไหมไม่อย่าลืมมารีวิวด้วยนะ
<laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ใช่ รีวิวก่อนเราก็ได้ ฝากแจ้งให้ทราบหน่อย Love you mean babe
เพราะเรา ไม่รู้ว่าจะรีวิวเมื่อไหร่
สี่สิบห้าแล้ว
เย้ เร็วๆทุกคน เดี๋ยวสี่โมงหนูจะต้องไปแล้วนะคะ ให้ทุกคน
โอ้
อืมทำไม เอ้า ก็มันแน่นอนอยู่แล้ว เรามีธุระ
อ่ะทุกคนคะเร็วๆช่วยกันกดหน่อยนะคะ สั่งครีมกันแดดแล้วขอบคุณครับอ่ะทุกคนค่ะอย่าลืมนะคะ วันนี้ราคาดีมาก ราคาถูกกว่าทุกครั้ง
ถูกกว่าในไลฟ์เรานะคะ ตอนไลฟ์เรายังไม่ได้ราคานี้
ใช่ แต่วันนี้ได้ราคาดีสุดๆนะคะ
<coughs>
ยอดขึ้นเรื่อยๆ น่ารักสุดๆเลย
ใกล้แล้วเนี่ย <coughs> ใกล้ไปแล้ว
กดมาล่าแล้วนะขอบคุณครับคุณชมบูพ่อหนุ่มนี่เอง
<laughs> ใกล้ห้าหมื่นแล้วมาทุกคน น้ำพริกสี่กระปุกแล้วครับเห็นไหมน่ารักอ่ะ
อู้ คุณ Double K น่ารักมาก is spicy I think spicy but maybe not much อืมทุกคนคะเร็วฝากกดตะกร้าหน่อย
เค เค เคเค but not not too much
ฝากกดตะกร้าหน่อยมันอร่อยจริงๆ
นี่ไงยอดขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ please come อะไรเนี่ย
เห็นไหมล่ะ คำลาลาแทม
ลา ลาแทมคืออะไรวะ
ลาตินหรือเปล่า
maybe
maybe อ่ะทุกคนค่ะมารีบกดตะกร้ากันดีกว่านะคะอุ้ยกดแล้วงับพี่พี่อม
กดแล้วงับ กดอะไรไป
กดอะไรไปคะ กดอันนี้หรือเปล่า กดหม่าล่าหรือเปล่า แนะนำหมูฝอยหน่อยอ่ะเดี๋ยวพูดแนะนำหมูฝอยก่อนละกันสำหรับคนที่เป็นสายกินหมูฝอยนะคะ
อืม ค่ะ
คนที่รู้สึกว่าเบื่อกับข้าวสวยที่บ้านนะคะ เอาหมูฝอยไปเพิ่มบอกเลยว่าหมูฝอยที่นี่อร่อยกว่าที่อื่น
แน่นอนรับประกัน
ต่อให้คุณจะไปกินแบบร้านข้าวเหนียวหมูร้านนี้คือร้านดังร้านเด็ดแต่บอกเลย
ไม่มีทาง
ไม่มีทางที่หมูฝอยจะมาถึงคุณแล้วกรอบขนาดนี้
เมื่อก่อนนะตอนมื้อเช้าก่อนไปโรงเรียนกินข้าวเหนียวหมูฝอยตลอดและ
ข้าวเหนียวหมู อืม
เละทุกร้านมันแฉะมันไม่กรอบแห้งแล้วก็เป็นชิ้นเนื้อเหมือนอันนี้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้คือราคาดีด้วย วันนี้ก็ปุกละหนึ่งร้อย ห้าห้า
เจ็ดสิบห้านะคะ
เออหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะทุกคนแล้วก็คือกระปุกก็คือหนาแน่นนะคะ คือปิดสุญญากาศเลยก็คือสามารถอยู่ได้นานแน่นอนนะ
แล้ว กระปุกที่ทุกคนเห็นนะคือเต็มกระปุกไม่มีการตีโปร่งด้านในนะคะ
ใช่
คือให้
ไม่มีการยัด
ให้เนื้อหมูแบบเน้นๆเลย ลองสั่งไปกินก่อนได้นะคะ
อืม
ยังไม่ต้องเชื่อแต่กดไปลองกินเองก่อน
ใช่ค่ะ สามารถกดซื้อได้เลยราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท กดมาล่าแนวถูกต้อง กดน้ำพริกแล้วด้วยถูกต้องมาก
ขอบคุณครับ
นะคะ ส่วนวันนี้อีกอันหนึ่งที่อยากจะเชียร์ให้ทุกคนซื้อไปนะคะ ก็คือตัว อ่า หม่าล่าผัดแห้งตัวนี้นะคะ คือนอกจากภาพมันน่ากินแล้วนะ มันยังน่ากินจริงๆขอบคุณค่ะ
หมูฝอยสองโอนแล้วขอบคุณค่ะ สั่งหมูฝอยเพิ่มแล้วน่ารักมาก อุ้ยจะห้าหมื่นแล้วเร็วทุกคนเหลือเวลาอีกห้านาทีมา
มา
<laughs>
เพราะว่าหมูฝอยอร่อยและหม่าล่าผัดแห้งก็น่ากิน หม่าล่าเผ็ดมากไหมครับ
เผ็ดไม่มาก เผ็ดไม่มาก หนูเป็นคนกินเผ็ดเยอะไม่ได้ ซึ่งหนูกินได้แบบสบายเลย ไม่รู้ได้รู้สึกว่าแบบเผ็ดร้อนจนทนไม่ไหว
เป็นเผ็ดแบบไม่เป็นไรพี่ชิล
ใช่ชำระเงินโมจิแล้วได้ส่งฟรีด้วย
ใช่ค่ะ เย
นี้
ข่อบคุณค่ะคุณป้อม
ฉันโดนมีนาสะกดจิตให้กดหมูฝอย
<laughs> ก็เพราะว่าหมูฝอยมันอร่อยจริง
ไม่ได้สะกดจิตนะคะ คุณมันอร่อยจริงๆ
ๆใช่
เอาไปลองก่อน
เรายกแฟกต์มาคุยกันเลยตอนเนี้ย
เพราะว่าคนที่เคยกดไปแล้วกลับมากดทุกคน
อืม เพราะมันเป็นแบบของที่ซื้อแล้วซื้อซ้ำและนำกลับมาซื้อใหม่
ของแร และมันเป็นสินค้าที่ไม่ได้มีในสต็อกตลอดเวลานะคะทุกคนแป๊บเดียวหมดใช่
มันหมดบ่อย ใช่ หนูโดดสแตนมาดูพี่เลย
มา ว้าว
อืม แล้วขึ้นไปทำอะไรบนสแตน
ทำไมไม่เอาขึ้นไปเปิดดูบนนั้นได้เลยนะคะ
ไม่ร้อนหรอ เออ เขาแอบหรอ เขาไม่ให้ดูหรอ อ่ะ ทุกคนค่ะ รีบกดกันนะคะ วันนี้นะคะ หมูฝอยนะคะ หนึ่งกระปุกราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้น ถูกกว่านั้นที่เราขาย ส่วนหม่าล่าผัดแห้งตัวนี้นะคะ ก็คืออร่อยมากนะคะ แถมราคาก็ลดไปด้วย เหลือเพียงแค่
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งตอนนี้เหลือประมาณ
สี่สิบกระปุก
สี่สิบ กระปุกนะ ทุกคน สี่สิบ
อืม <coughs>
กระปุกแล้วคือมันหมดสต็อกแล้วนะ
แล้วก็น้ำหอมนะคะ วันนี้ห้า ห้ากลิ่นนะคะ ลดราคาเหลือก็ขวดละหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนลดลงมาเยอะเลย หม่าล่าแห้งเผ็ดกว่าแบบน้ำ อ้า
อ้าว
ว
เติมเส้น
ต้องรอ โอ้ยบอสหลับไปแล้วอะ
<laughs> หรือเราใช้จังหวะนี้
ช่วยด้วย ใช้จังหวะนี้แหละวิ่งออกไปเลย
วิ่ง <laughs> เอาไงดีทุกคนคะ เราวิ่งดีไหม
<coughs> เม่นขอคอนเทนต์นับหนึ่งสองสามสี่แล้วพี่มีนโผล่ออกมาให้เม่นได้ไหมจ๊ะ
ขอ
ม-มันคืออะไรอะ
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่ ไม่เก็ตเลยขอ search แป๊บ
หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วโผล่ออกมา
ไม่ get อะ ไม่ ไม่
จะห้าหมื่นแล้วทุกคนรีบกดนะคะ
อะไรอะ มาทุกคนกดตะกร้าก่อนเหลือเวลาอีกไม่มากจะห้าหมื่นแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ หนูไม่ get นะคะว่าทุกคนหมายถึงอะไร ลองแท็กมาใน story ให้ดูได้ เพราะไม่เคยเห็นมาก่อน จะห้าหมื่นแล้วทุกคนมา
รีบกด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  อ่านี่
เน มาเด้ มาทุกคน อุ้ยแม่งเอ้ย
อ่ะทุกคนขามา
ขอห้าหมื่นภายในสองนาที
รีบ
เพราะสี่โมงหนูต้องไปทำธุระต่อ
ใช่ มาทุกคนทำได้อยู่แล้ว ทุกคนทำได้อยู่แล้ว
มาทุกคน ต่อไปนะคะสแน็คจะมารับเปลี่ยนช่วงต่อนะคะ ของพวกเราเหลือเวลาอีกแป๊บเดียวแต่ว่าอยากให้แตะห้าหมื่นจริงๆ
ห้าหมื่น
มาช่วยกันมา
ใช่ มาทำได้อยู่แล้ว ฮึบฮึบฮึบใครที่กดไว้ในตะกร้าตอนนี้สามารถกดชำระได้เลยนะคะกดชำระได้เลยนะคะไม่ต้องกดเพิ่มก็ได้แต่ว่าสามารถกดชำระเงินได้เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องสองคนต้องไปทำธุระต่อนะเจ้า
ถูกต้อง คอนเทนต์แมวแมวปึ้งปึ้งเหมียวอะไร ไม่หรือเรา <coughs> นี่ก็เล่น
<laughs> แมวแมวปึ้งปึ้งเหมียว
นี่ก็เล่น TikTok ทุกวันนะ แต่ว่าที่ทุกคนพูดมาหนูไม่เคยเห็นจริงๆอะ ไปกันต่อ
ไปกันต่อทุกคนเร็ว
มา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 
ฝากกดชำระหน่อยนะคะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
กดกระดิ่งทีเดียวบอสตื่นเลยไหม
เออไม่กล้าเลย อ่ะทุกคนค่ะ
<laughs> มาจ้า <coughs> ยิงหลอดทำไงครับ ทำไง
ที่อิงหลอดทำอ๋อเดี๋ยวลองไปหาดูนะคะเขาอิงอิงหลอดน่าจะเล่น
อ๋ออ๋อ ที่ทำอย่างนี้ออกมาปะ
ปิ่งปะปุ่งปุ่งปุ่งปะแป้วอันนี้เหรอ
โหแล้วทุกคนพิมพ์อะไรมา ปึ้งปะปิงปังอะไรก็ไม่รู้แล้วกูจะรู้
ปิ่งปะปุ่งปุ่งปุ่ง
<laughs> อ๋อ โอเค นึกออกแล้วนึกออกแล้ว
โอเคใช่ใช่ใช่อะเรารับเรื่องแล้วจังหวะเนี้ยฝากกดตะกร้าให้หน่อยได้ไหม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพวกเราจะ move แล้ว ขอขอดูห้าหมื่นนะคะ
ใช่ใช่
ตอนนี้ มีใครยังอยากกดอะไรอีกไหมโมจิ
อือฮึ
ใครยังไม่ได้ลอง ลองซะหน่อยอร่อยมาก
โมจิก็อร่อย แป้งนมนะคะแป้งนมไส้อร่อยกดน้ำหอมแล้วนะคะเดี๋ยวฉีดไปงานแฟนมีตได้เลยเดี๋ยวจะสูดให้เต็มที่นะต่อให้คุณจะนั่งบัตรเก้าเก้าเก้าเราก็จะสูดอยู่บนเวทีแบบนี้
จริงไหม อ่ะ ตอนนี้ให้คนที่แบบกดค้างไว้ในตะกร้าช่วยกันชำระเงินให้เรียบร้อยแล้วกันนะคะ
ใช่แล้ว
ใครที่กดตะกร้าไว้แต่ค้างไว้ยังไม่ได้ชำระเงิน กดชำระเงินให้พวกเราหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะฝากกดให้หน่อยนะว้ายเหลือ่อีกแค่หนึ่งพันเท่านั้น
ใช มา
นี่ค่ะ
ถูกต้อง
น้ำหอมแนะนำน้ำหอมหน่อยนะคะถ้าเป็นน้ำหอมกลิ่นหวานนะคะก็จะมีกูเอ้ยมี Girl Desire มี Greasy มี Glory in Love นะคะสามคนนี้จะอยู่ในโหมดของน้ำหอมกลิ่นหวานนะคะส่วนเอ่อ
หวาน
Good Way กับ Rio จะเป็นกลิ่นสปอร์ตนะคะเป็นเท่ๆแบบยูนิเซ็กที่สามารถฉีดได้ทั้งชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะอีกเก้าร้อยใช่แล้ว
เท่ๆเลย ว้า ว อีกนิดเดียวทุกคน
นะคะอีกนิดเดียวเท่านั้น
อีกเท่าไหร่อ่ะ
นะคะส่วนส่วนวันนี้เดี๋ยวขอย้ำอีกรอบละกันเพราะว่าน้ำหอมลดราคานะคะจากราคาปกติที่แพงกว่านี้แน่นอนนะคะวันนี้ลดไปเหลือราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทนะคะแล้วก็หมูฝอยนะคะก็ลดราคาเช่นเดียวกันเหลือกระปุกละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคะแล้วก็ ตัวหม่าล่าผัดแห้งซึ่งตอนนี้เหลือประมาณสี่สิบ สี่สิบห่อเนาะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะกดหม่าล่าแล้วครับถูกต้องมาก
เขาบอกขอเฟรมรวมก่อนไปอ่ะได้เดี๋ยวให้เข้ามาก่อน
ใช่เดี๋ยวจังหวะแปะมือ
จังหวะแยกแต่ว่าทุกคนอีกหกร้อยอีกหกร้อย
อุ้ยหกร้อยชำระให้หน่อย
อีกหกร้อยมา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 
ให้มัน
ใช้จังหวะนี้แหละชุลมุนดี
จังหวะนี้อ่ะมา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 โอ้ยน่ารักมากมามามายืน
สวยอ่ะ แต่ละองค์อ่ะไอ้แน็กยังไม่เข้ามาเลย เย้ อ่ะแคป
เฮ้ยเฮ้ย
แคป เคนะคะ
นะคะขยับหรือยังแอบดูก่อนอ่ะเดี๋ยวเราจะรับผิดชอบเราจะอยู่ให้ครบ
อ่ะ หกร้อย
ห้า
เอ
ห้าหมื่นอ่ะ
หมื่นเหรอ
อห้าหมื่น
อ่ะนั่งเลยอ่ะ
เฮ้ยทุกคนอีกห้าร้อยไปเร็วเร็วเร็ว
อีก
เออ
เร็ว
ห้าร้อยอ่ะให้สองคนนี้นั่งอีกห้าร้อยนะจ๊ะ
นั่งเลยนั่งเลย อ่ะนั่งเลย ไอ้แน็กนั่งเลย
ตอน
อ่ะทุกคนฝากกดชำระให้เราหน่อยอีก
ไอ้แน็กไปนั่งหน้าเลย
เออนี่มา
นั่งเรียง อ่ะมาทุกคนอีกห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ
ทำให้มันดีมานั่งนี่ อ่ะนั่งนั่งเร็วนั่ง กูต้องชงนมให้กินไหมนั่งเลย
ชงนม
<laughs> เอามาค่ะทุกคนมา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 
มาทุกคนอีกห้าร้อยฝากกดชำระให้หน่อย
ใครมาแล้ว ใช
เราจะได้ไปแบบสมศักดิ์ศรี
่
มัน
นะคะมันจะได้
ถูก
หงายกล้องเหรอ
ไม่รู้สึกค้างคาใจ
ใช่มันจะได้แบบจบจบกันไป
เขาบอกสแน็คลูกเม่นเบิร์ดต้นทุกคนอย่ามาติดเซลล์อยู่นะคะฝากกดชำระนิดนึงนิดเดียว
เออ
อุ้ย
เท่านั้น
ใคร
บัตรเป็นไงบัตรเหลืออีกนิดเดียวใช่ไหมเห็นแบบเขาแคปกันอะเหลือ
ก็